บทที่151ละครโรงใหญ่ สตรีผู้นั้นมองตามปู้ฐานและเสี่ยวอันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินออกจากศาลาตรงไปยังรถม้าหรูหราที่จอดอยู่ด้านข้าง ผู้ที่รออยู่บนรถม้าคือชายชราที่นำจดหมายไปส่งให้นางที่บ้านเมื่อวานนี้ ซีหยุนจือเลิกคิ้วสูงมองจนอีกฝ่ายจากไป จากนั้นนางก็จ่ายค่าน้ำชา ก่อนจะหิ้วข้าวของที่ซื้อมาจากตลาดแล้วตรงกลับบ้าน ปูฐานมาถึงบ้านก่อนนาง เมื่อเห็นว่าซีหยุนจือไม่อยู่บ้านเขาก็นั่งเล่นกับเสี่ยวอัน เมื่อนางมาถึงก็เปิดประตูออก สองพ่อลูกต่างก็หันมามอง สายตาที่ใช้ราวกับจะบอกว่าทั้งสองใช้เวลานานมากเพื่อรอคอยให้นางกลับมา เมื่อเห็นสีหน้าของพวกเขาเป็นแบบเดียวกันก็ทำให้นางอดขำไม่ได้ ปูฐานยิ้มให้แล้วถามว่า ออกไปข้างนอกมาหรือเจ้าไปซื้อกับข้าวนานขนาดนี้เชียว ซีหยุนจือยักไหล่เล็กน้อยตอบไปว่า ข้าไปแวะชมงิ้วมาก็เลยกลับช้า ปูฐานรับของจากมือนางแล้วเดินไปส่งที่ในครัวก่อนจะเดินออกมาถามนางว่า ดูงิ้วเรื่องอะไรเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ซีหยุนจือทำท่ากรีดกลายเชิดหน้าชูคอราวกับนางพญาหงส์แล้วบอกว่า เรื่องเฉินซื่อเหมยลอบพบปะกับสาวงาม ปูฐานเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ มีการแสดงเรื่องนี้ด้วยหรือ ซีหยุนจือพยักหน้าอย่างจริงจัง มีสิเจ้าคะ ปูฐานจ้องมองนางเหมือนจะค้นหาอะไรบางอย่าง จากนั้นก็โน้มตัวมากระซิบข้างหูอย่างอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ ฮูหยินช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังที แต่ตอนนี้รีบไปทำกับข้าวก่อน ข้ากับลูกหิวจะแย่อยู่แล้ว พูดจบเขาก็ตีก้นนางไปสองครั้งแล้วมองหญิงสาวด้วยสายตากรุ้มกริ่ม ก่อนจะถูกซีหยุนจือแกล้งเงื้อมือใส่แล้วค้อนขวับให้เพื่อกลบเกลื่อนความเขินอาย นางเค้นเสียงออกมาทีหนึ่งแล้วหันหลังกลับเข้าครัว สุดท้ายคืนนี้นางก็เล่าเรื่องที่ชมมาให้ปู้ฐานฟังแต่โดยดี เบื้องหลังม่านแดงคือสรภูมิรักทั้งสองกอดรัดใต้ผ้าห่มราวกับจะให้สองร่างรวมเป็นหนึ่งเดียวผสมผสานกันเสียงครางแผ่วเบาที่บรรเลงอย่างล้ำลึกและเนิ่นนาน ใบหน้าของซีหยุนจือแดงก่ำด้วยความเหนื่อยอ่อน มือทั้งสองข้างของนางยื่นออกมาจากผ้าห่ม ริมฝีปากเผยอเล็กน้อยพร้อมกับหายใจหอบที แผ่นอกหนาของปู้ฐานทาบลงบนอกนุ่มของหญิงสาวกอดเรือนร่างอรชรไว้แนบกับเตียง ทั้งสองสอดประสานพลางขยับกายขึ้นลง ตามจังหวะรักที่กำลังบรรเลง ซีหยุนจือขบริมฝีปากพยายามกลั้นเสียงครวญครางดื่มด่ำกับรสเสน่หาที่แม้จะเจ็บปวดแต่ก็แฝงด้วยความอภิรมย์ มือทั้งสองข้างของนาง โอบกอดรอบคอเขาแน่นเพื่อให้ร่างทั้งสองแนบชิดกันมากขึ้น หลังจากบทรักที่รุนแรงและเล่าร้อนผ่านไปปูฐานก็ปล่อยให้นางเป็นอิสระ ซีหยุนจือหอบหายใจที ไร้เรี่ยวแรงราวกับปลาที่ขาดน้ำ ส่วนปู้ฐานกลับหายใจหอบเล็กน้อย เขาค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านร่างหญิงสาวและนอนลงข้างกายนาง หลังปรับลมหายใจได้ซีหยุนจือก็ลุกขึ้นนั่งอย่างแผ่วเบา แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อ ทั้งสองหันไปมองเสี่ยวอัน บนฟูกนอนด้านในสุดพลางถอนหายใจออกมาพร้อมกัน เมื่อสวมเสื้อผ้าแล้วทั้งคู่ก็ลุกขึ้นนั่งเอนหลังพิงกับหัวเตียง เฉินซื่อเหมยลอบพบปะกับสาวงาม ดูเหมือนอาวุธจะหมดคลังแสงแล้วล่ะ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเย้าพลางลูบใบหน้านวลของนางอย่างเบามือ ซีหยุนจือขยับมาซบใบหน้ากับอกปู้ฐานพอได้ยินนางก็เงยหน้ามองชายหนุ่ม ก่อนจะแซงตีหน้าอกเขาเบาๆหนึ่งครั้งแล้วพูดว่า จริงสิข้ายังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องก่อนหน้านี้เลย ปูฐานไม่ได้แสดงอาการพิรุธแต่อย่างใดถามเพียงว่า ฮูหยินจะคิดบัญชีอย่างไรเล่า พูดจบเขาก็แสดงสีหน้าเหมือนจะบอกว่าเชิญพูดมาเถิดหากมีเรื่องอะไรข้าก็พร้อมเสมอซีหยุนจือทำหน้าเขินอายก่อนจะตอบกลับด้วยท่าทางจริงจัง อันดับแรกท่านต้องบอกข้าก่อนว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ปูฐานสบตานางเห็นดวงตากลมโตคู่นั้นซึ่งแม้จะเต็มไปด้วยความรักและเชื่อมั่นในตัวเขาแต่ก็แฝงความจริงจังหญิงสาวใช้สายตาคาดคั้นเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องนี้นางจำเป็นต้องรู้ ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเล่าให้ฟังอย่างไม่ปิดบัง นางคือฉีลุ่ยซีหยุนจือขมวดคิ้วและรู้สึกว่าชื่อนี้ช่างคุ้นหูเหลือเกิน ฉีรุ่ยหรือ นางคือ ปูฐานพยักหน้าเพื่อยืนยันในสิ่งที่นางคาดเดาเอาไว้ในใจ องค์หญิงใหญ่ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แห่งแคว้นฉี ซีหยุนจือลุกขึ้นนั่งตัวตรงสายตาจับจ้องปู้ฐานอย่างจริงจังก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ทำไมนางจึงได้ ปูฐานดึงมือซีหยุนจือที่กำลังตกตะลึงเข้ามาในอ้อมกอดและอธิบายให้ฟังด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เมื่อหลายปีก่อน นางเป็นคนนำทัพไปรบกับแคว้นเซียวและถูกลูกน้องข้าจับตัวได้ ตอนนั้น นางบอกว่าตัวเองเป็นเพียงนางกำนัลคนสนิทของฉีรุ่ย รองแม่ทัพจึงไม่ได้ฆ่านางทันที เมื่อเห็นว่านางมีรูปโฉมงดงาม เขาจึงส่งนางมาปฏิบัติข้าเกือบ1 เดือน ภายหลังข้าก็ส่งนางกลับไปให้รองแม่ทัพดังเดิม จากนั้นก็มีคนของแคว้นฉีมาช่วยนางกลับไปได้สำเร็จ พวกเราจึงได้รู้สถานะที่แท้จริงของนาง ปรนนิบัติเกือบเดือนหรือเจ้าคะ นางปรนนิบัติอย่างไรกัน ซีหยุนจือทำหน้ามุ่ยถามด้วยสีหน้าสงสัย ปูถันเห็นภรรยาจึงแกล้งหยอกด้วยการเลิกคิ้วแล้วถามกลับไปว่า จะปรนนิบัติอย่างไรได้อีกสตรีรูปงามกับชายหนุ่มผู้หิวโหยในรสเสน่หา ซีหยุนจือเม้มปากแน่นแอบนึกโมโหหึงในใจปูฐานเห็นอย่างนั้นก็รีบพูดต่อ ข้าให้นางทำกับข้าวซักผ้าล้างจานแต่ไม่ยอมให้นางปูเตียง แม้แต่เตียงของข้าข้าก็ไม่ให้นางเข้าใกล้ ซีหยุนจือจ้องตาปูฐานเหมือนจะค้นหาความจริง ครูหนึ่งจึงคลายความหึงหวงลงกลับมาซุกตัวในอ้อมกอดของชายหนุ่มดังเดิม พลางใช้นิ้ววาดเล่นเป็นวงกลม วนอยู่บนหน้าท้องแกร่งของเขา ท่านได้ทำอะไรไว้งั้นหรือทำไมนางจึงจำท่านได้ ปูฐานยักไหล่แล้วตอบว่า นางคงอยากจะเห็นสภาพที่น่าเวทนาของข้า หลานตงคือคนที่นางส่งมาทำงานกับท่านใช่ไหมเจ้าคะ แม้ซีหยุนจือจะรู้ว่าฉีรุ่ยอาจจะแอบหลงรักสามีของนางแต่นางกลับเอ่ยถามเรื่องที่อยากรู้มากกว่าขึ้นมาก่อน ปูฐานพยักหน้า ใช่แล้ว หลังจากที่นางถูกช่วยกลับไป หลานตงก็เข้ามาปะปนเป็นฝ่ายสอดแนมอยู่ในกองทัพของข้า ตอนนี้หลานตงเป็นสามีของนางสินะเจ้าคะ สยุนจือพูดตามความเข้าใจของตัวเอง ใช่ได้ยินว่านางแต่งงานกับหลานตงเมื่อ3 ปีก่อน ซีหยุนจือถามต่อด้วยความประหลาดใจ ถ้างั้นก็เป็นปีเดียวกับที่ท่านถูกเนรเทศไปอยู่เมืองรั่วหยางนี่เจ้าคะ เมื่อพูดถึงเรื่องในอดีตปูฐานก็ถอนหายใจเบาๆใช่แล้วในปีเดียวกันนั่นแหละ หลานตงกับนางเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก ก่อนหน้านี้หลานตงมีตำแหน่งเป็นองครักษ์ของนางเขาหลงใหลในตัวนางมาก เมื่อฟังจากที่สามีเล่าหญิงสาวก็เข้าใจเรื่องราวและที่มาที่ไปทั้งหมด นางพูดขึ้นว่า มีหน้า หลานตงจึงได้กล้าหักหลังและทำลายท่านโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปบุญคุณโทษ ซีหยุนจือคิดว่าหลานตงต้องรู้แก่ใจมาโดยตลอดว่าฉีรุ่ยชอบปู้ฐาน และคิดมาตลอดว่าปู้ฐานคือศัตรูหัวใจ อีกฝ่ายจึงพยายามทำทุกวิถีทางที่ทำให้ปู้ฐานพ่ายแพ้และได้รับความอัปยศอดสู การที่ฉีรุ่ยนัดพบข้าไม่ได้พบกันเพียงเพื่อระลึกถึงความหลัง แต่ยังมีเรื่องอื่นอีก ปูฐานตัดสินใจเล่าให้ซีหยุนจือฟังต่อ นางบอกข้าว่า นางจะสนับสนุนด้านกำลังทหารให้ข้าทำศึกเพื่อแก้แค้นแคว้นเซียว ซีหยุนจือนิ่งอึ้งด้วยความตกใจ สนับสนุนด้านกำลังทหารหรือเจ้าคะ ปูฐานพยักหน้าและเล่าอีกว่า ใช่ นางจะมอบกำลังทหารให้ข้าไปตอบโต้แคว้นเซียว ซีหยุนจือสูดลมหายใจเข้าลึก ผู้หญิงคนนั้นต้องบ้าไปแล้ว ถึงได้กล้าพูดอะไรอย่างนี้ นางคิดจะทำอะไร นางจะให้กำลังทหารแก่ปู้ฐาน เพื่อทำศึกกับแคว้นเซียวงั้นหรือ ต่อจากนั้นเล่า เจตนาที่แท้จริงของนางคืออะไร หากทำสำเร็จแล้วนางจะได้อะไร หรือถ้าไม่สำเร็จ นางจะเป็นอย่างไร ใต้เท้า ตกลงหรือยังเจ้าคะ ปูฐานส่ายหน้า ตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่หรอก หากข้าตั้งใจจะรบกับแคว้นเซียวจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งกำลังทหารของนาง ซีหยุนจือผุดลุกขึ้นนั่ง ตัวตรงอีกครั้งด้วยความตกใจ นางมองหน้าปู้ฐานแล้วถามว่า ใต้เท้า ท่านอยากแก้แค้นฮ่องเต้หรือเจ้าคะ ปูฐานสบสายตานาง แล้วเลิกคิ้วเป็นเชิงถาม ก่อนจะพูดว่า คนผู้นั้นทำกับพวกเราอย่างไร้มนุษยธรรม หลายต่อหลายครั้ง หากจะบอกว่าไม่อยากแก้แค้น ก็ดูเป็นเรื่องโกหก ดังนั้นถ้ามีโอกาส ข้าจะไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอน ถ้าอย่างนั้น ฉีรุ่ยก็ได้มอบโอกาสนั้นให้กับท่านแล้ว ไม่ใช่หรือเจ้าคะ เหตุใดท่านจึงปฏิเสธข้อเสนอเล่า ปูฐานหัวเราะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นพวกจอมวางแผน นางมักจะฉวยโอกาส โจมตีจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม จิตใจของนางดังอสรพิษ หากข้าร่วมมือกับนาง ทั้งตัวข้าและแคว้นของเราก็คงถูกนางครอบครองทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นใต้เท้าคิดว่า ซีหยุนจือยิ่งคิดทบทวน ก็ยิ่งรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ ไม่อาจสะกดกลั้นความตื่นตระหนกเอาไว้ได้ ปูฐานดึงนางเข้ามากอดอีกครั้ง แล้วบอกว่า ตอนนี้ข้ากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ก็ไม่สำคัญเท่านั้น เพราะปัจจัยต่างๆยังไม่พร้อม เจ้าเองก็อย่าได้วิตกล่วงหน้าไปเลย นอนเสียเถิด ซีหยุนจือนอนอยู่ในอ้อมกอดของปู้ฐาน พางคิดจินตนาการไปต่างๆนานา หญิงสาวนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น ก่อนจะหลับไปในอ้อมแขนของสามี จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ